แคนนอนโบล แคนนอนโบลมาจากดาวอาบูเลต เขาเป็นชนเผ่าอาบูเรียน เพสโลตา มาจากคำว่าเพสโลตา ภาษาสเปนแปลว่าลูกบอล และโรตาแปลว่าการหมุน ซึ่งชนเผ่านี้สูญพันธุ์ไปแล้ว ร่างแคนนอนโบลสามารถเปลี่ยนร่างตัวเองเป็นลูกบอลเพื่อใช้กลิ้งซึ่งจะกระเด้งได้เมื่อชนกับวัตถุอื่นในฤดูกาลที่ 3 ภาพของแคนนอนโบลจะมาแทนที่โกสต์ฟรีกในอินโทร แคนนอนบอลปรากฏตัวครั้งแรกในตอน The Big Tag โดยเกล็นเป็นคนกดออมนิทริกซ์เพื่อให้เบนเปลี่ยนร่างเป็นเอ็กเซเลเรต ทำให้เกิดร่างนี้โดยบังเอิญ จุดเด่น 1 มีเกราะที่แข็งแกร่งและสะท้อนการโจมตีได้ 2 หมุนตัวเป็นลูกบอลได้ 3 ตอนที่หมุนสามารถเอาคนเข้าไปข้างในได้ 4 หมุนตัวได้อย่างรวดเร็ว 5 กระเด้งกับวัตถุอื่นได้ จุดด้อย 1 ร่างนี้ไม่ได้เป็นลูกบอล จะเชื่องช้า 2 ต้องมีการสร้างแรงก่อนถึงที่จะกลิ้ง 3 หยุดได้ยากถ้ากลิ้งเร็วเกินไป 4 ทรงตัวไม่อยู่ จบ